เจ้าไม่ร้อนไม่เย็นเป็นแต่อุ่นๆเราจะคายเจ้าออกมา รักมีอำนาจยิ่งกว่าความตาย รักเป็นเหมือนไฟ แม่น้ำหลายสายไม่สามารถดับไฟนั้นได้ พระเจ้ากำลังเรียกผู้รับใช้ของพระเจ้าในประเทศไทย ไม่ว่าเขาจะเป็นใครไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรมาไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนอย่างไร พระเจ้าได้ทรงทอดพระเนตรที่หัวใจของเขาแล้วเรียกเขาเพื่อที่พระองค์จะได้ใช้เขาในชั่วโมงสุดท้าย แชมป์ Bright Romance ไฟแห่งการขับผีออกและปลดปล่อยคนให้เป็นไทย แดเนียล อดัม ไฟแห่งการรักษาโรค ไรอัน เอเคน ไฟแห่งความชื่นชมยินดี พบกับจอชัว ฮัมเฟรย์ วันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์นี้ อาคารใหม่ Bright Romance แสงสว่างแห่งรัก ลงทะเบียนเลยตอนนี้เพราะที่นั่งมีจำกัด Wildfire ไฟลามทุ่ง อาคารใหม่ Bright Romance แสงสว่างแห่งรักวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์นี้ ลงทะเบียนเลยตอนนี้เพราะที่นั่งมีจำกัด